ฮะ วางวางลงปุ๊บนะง่ายๆเลยปุ๊บสีชมพูวางปุ๊บ
พอกันอีกแล้วพี่น้องกับสร้างหน่อยสร้างแต่งมื้อนี้พาพี่น้องมา DIY ขอจากขอต่อสามทางพี่น้องขอต่อสามทางมื้อนี้สร้างหน่อยสร้างแต่ง จะมา DIY พี่น้องขอต่อสามทางกับตะกร้าพลาสติกพี่น้องเฮ็ดเป็นที่ว่างของจากท่อ PVC และกับตะกร้าพลาสติกพี่น้องสองสั้นเก๋ๆพี่น้องอ่ะท่อ PVC เฮาก็จัดมาแล้วมาบ่ต้องเว้าหลายยายห่างมาลุยกันเลยพี่น้องจัดไป ก่อนอื่นจะตัดท่อ PVC ขนาด สามสิบเก้าเส้นจำนวนสี่ท่อนพี่น้องสาม หลังจากเขาตัดทอแล้วแล้วพี่น้องเก้าเส้น สี่ท่อนละกะ สามสิบเส้นแปดท่อนละกะ สิบเส้นอีกแปดตัวพี่น้องแล้วก็ใส่ ของงอชะ สามทางแบบนี้แปดตัวพี่น้องแล้วก็ แบบนี้สี่ตัวพี่น้องแล้วก็ตะกร้าสองอันพี่น้องใส่งบอยู่ใส่งบบ่ถึงสองใบแดง เพราะว่าทอ PVC เขาได้มาในเส้นละสามสิบบาทมาแล้วก็ขอต่อตัวนี้เขาได้มาในสี่บาทพี่น้องมาจัดไปเลยจังหวะไรยายหางลุยสามฉากทางฉากแบบนี้เคาะลงไป ปึ๊บ
ขอปุ๊บแล้วก็ ขนาด สามสิบเก้าเส้น เคาะปุ๊บง่ายๆคือเก่าแล้วพี่ทอพี่สี่เคาะปุ๊บ ปุ๊บมา ปุ๊บ สวมเข้าไปปุ๊บ ฮะ ปุ๊บ อันนี้ เคาะ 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 ปุ๊บ ตานี้ปุ๊บ เคาะลงไป ลงไป สูงกว่าเดิม
ฮะ วางเข้าไปปุ๊บอ่ะ สีเขียวลงข้างล่างปุ๊บวางลงปุ๊บนะ ง่ายๆไปเลย ปุ๊บ สีชมพูว่างปุ๊บ ชึบอ่ะ สั้นว่างของจากโค้งท่อ pvc และกตะกร้าพลาสติกพี่น้อง ตัวนี้ ใส่งบบ่ถึงสองใบแดงพี่น้องใส่งบบ่ถึงสองใบแดงพี่น้องเดี๋ยวรายละเอียดจะ แปะไว้ให้ ว่ามันใส่งบเบิดจักบาทพี่น้องนี่ก็เป็นอีกวิธีการพี่น้อง DIY ที่ว่างของ พ่อบ้านแม่บ้านก็สามารถเฮ็ดเองได้พี่น้องแต่ก็บ่แม่นวิธีการที่ดีที่สุดแต่ก็สามารถใช้งานได้จริงพี่น้องแจ๋วจัดไป